ครับ อยู่กับผมปื้ม A knife Channel เหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ไมค์ใหม่มาแล้วนะครับ ไม่รู้เสียงเป็นยังไง และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Lego Lord of the Ring นะครับ <laughs> ไม่ค่อยเป็นคนแกกันหรอกเกมนี้ แล้วก็โอเคผมไม่ เสียงดังไปหน่อยนะเนี่ย คือผมเป็นแฟนพันธุ์แท้พวก Lego อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ Lego Star Wars Lego Indiana Jones Lego Batman อะไรอย่างเงี้ยเล่นมาหมดแล้ว นี่ก็มา Lego Lord of the Ring ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ในราคา BTS 500 กว่าบาท ถ้าซื้อผ่าน Facebook ก็ประมาณ 300 390 นะครับ ผมซื้อมาในราคา 390 รวม อันนี้คือ True Money ไม่ได้โอนนะครับ ก็หาซื้อกันได้ มาแล้ว ขอปรับเสียงนิดนึงนะครับ เสียงดังมาก โอเค เสียงโอเคละ New Game กันเลย ทับอันที่2ไปเลยแล้วกันนะ ทับที่2ไป Yeah มีหมูนะฮะ เกมนี้ก็ เราเป็นอมตะนะ เพราะเราเป็นตัว Lego ฆ่าใครก็ได้ คืออธิบายไม่ถูกเราอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ เอ๊ะ เปิดซับไตเติลยังวะ ผมไม่แน่ใจผมเปิดซับหรือยังนะครับ อ้าว
It began with the forging of the Great Rings.
อ้าว ยังไม่เปิดซับครับ มันก็จะเป็นเกมแบบฮาๆนะครับสำหรับคนที่เคยดู
Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings.
ก็คือฉากถ้าคนจำได้ เขาได้ทำแหวนขึ้นมา เนี่ยแหละแหวน เนี่ย
Seven to the dwarf lords,
มีแก้วนะมาเพื่อให้ฮาๆอะไรอย่างงี้
great miners and craftsmen of the mountain hoards.
เยี่ยม เนี่ยแหละ อ๋อมันใครสนใจอะช่างแม่ง เย่ เย่
And nine
ใช่ ไอ้เชี่ยตก
rings were gifted to the race of men,
<laughs> เคย ทำฮาๆแล้วสำหรับคนเคยดูมาดูก็จะ
who above all else desired power.
รู้สึกขำๆดีเหมือนกัน เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดๆนะครับเพราะ
For within these rings was bound the strength and will to govern each race.
ใหม่ๆแล้วก็เป็น หวัดอยู่ด้วย เป็นหวัดทั้งปีอะผมอะ
But they were all of them deceived, for another ring was made.
เร็วสิ
In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others.
เดี๋ยวก็ นี่ครับ ฉาก ของ Lord of the Ring จำได้ไหมครับ Dark Lord ที่มันได้แหวนตอนแรกครับ
One ring to rule them all.
นั่นไง Yeah one ring
But there were some who resisted.
นี่ครับ ฉากสงครามครับ
A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor,
ตอนเปิด เรื่อง Lord of the Ring นะครับจำกันได้หรือไม่
and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
เนี่ย ดู แม่งไม่ค่อยน่ากลัวเลย บวกครับ บวก โอ้ย อะไรวะ ยิงทะลุไฟเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอเปิดซับแป๊บนึงนะ เฮ้ย ดูมาตี แม่งไม่มีปีศาจจากไหนเข้าไปได้ดูดิครับ <laughs> ชิวๆกันเลย ซับ โอเค เปิดแล้วครับ แล้วอย่าเพิ่งต้องกด ข้างล่าง โอเค ทุกอย่าง โอเคแล้ว ผมเล่นไปแค่นิดหน่อยนะครับ ก็กดตัว H เพื่อโจมตีใครคิดก็ไม่รู้ตียากที่เป็ด กดตัว J เพื่อจำนะครับ เป้าหมายของเราคือฆ่าไอ้คนถือธงพวกนี้ครับ ทำไมไม่รู้ นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ แล้วฆ่าเพื่อนได้ แต่เพื่อนก็จะตัวหลักตัวสำคัญมันจะฟื้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมมันฟื้นมาแล้ว อะไรอะไร ยกเว้นตายตามเนื้อเรื่องก็จะไม่ฟื้นนะครับ นี่นะ อะไรอะไร ไฟปะล่ะ อะไรมองหน้า มองหน้า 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 เราได้เงินนะครับ เห็นเหรียญที่อยู่บนพื้นไหมครับ นั่นน่ะเงินนะครับ เนี่ย พวกเนี้ย เนี่ย เงินนะครับ เนี่ยเงิน ฆ่าคนถือธงแต่มีโล่ครับ ต้องกดตัว H รัวๆนะครับ อะไร สะบัดโล่ค่ะ แล้วก็ทุบครับ ทุบ ตี มันก็มาอีกครับ ไม่ใช่นี่ อย่ามูยุ่ง โอ้โห มาครับ เอ้ย เอ้ย ตวัดโล่ แล้วก็แทงจึก จึก หลับไป ดูครับ <laughs> ตาไว้ เฮ้ย กระโดดฟัน โอ้ย เรากระโดดฟันแรงว่ะ เฮ้ย เพื่อนเราว่ะ ช่วยสู้ ช่วยสู้ หลับเลยเป็นไงล่ะ อะไร อะไร เอามันล่ะ เอาแล้วครับ แม่งมาแล้วครับ โอ้โห อะไรมา อ๋อ นี่ เราจะฝึกให้เราเปลี่ยนตัวนะครับ กดตัว U เปลี่ยนตัวนะครับ เอ้ย เฮ้ย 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 ไปยุ่ง กดตัว U เปลี่ยนตัว ให้เราเปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้ เพราะจะตีแรงนะครับ ตัวอื่นจะตีพวกนี้ไม่เข้านะครับ ประมาณนั้นแหละ เอาบันละ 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 หลับไป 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 กระโดด กระโดด นี่แน่ ตีเหรอ ตีเราเหรอ อ่ะ ไปไหน ไปไหน ตีเราเหรอ หลับไป เฮ้ย อะไร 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 อย่า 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 โจ โจ วัดจึง โจ โจ โอเค
Victory was near.
Victory ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว เยี่ยม เฮ้ย เจอ
But the power of the ring
แต่ว่าพลังของ แหวน
could not be undone.
ไม่สามารถจะต้านทานได้หรือเปล่า นี่คือไอ้ Dark Lord นะครับ สวมแหวนมาด้วย เติมดาบกูแม่ง ไฟเลยละกัน โว้ย นะ เปลี่ยนตัวเลยตัวนี้ตีไม่แรงต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ โอ้โหโอ้ยดูแม่งบวกมาอ้าวทหารเราหนีหมดเอ้ยจะแหวกเปิดวงล้อม เจอกันหน่อยมา อ๋อโว้ยโว้ยโว้ย โอ้ยจะไฟยังไงฟันได้เลยเหรอ ไม่ใช่นะครับฟันเลยไม่ได้จากตามสูตรนะครับต้องรอให้แม่งตีแล้วก็อะไรวะอาวุธแม่งค้างอ่ะเข้าใจปะตามสูตรคนที่เคยสู้พวกตัวยักษ์ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับตอนนี้แหละโอกาสนี้แหละตายตาย เย้ ได้เมื่อกี้ หัวเราะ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 อ้าว มาดิ เฮ้ย แม่งมีท่าใหม่นะระเบิดเป็นลาวาเหรอนี่หลับไป มาตีมา เฮ้ยไม่เอาท่านี้อ่ะเอาตีดีตี เดี๋ยวลอยโดนทหารเราเนี่ยไอ้ทหารก็ช่วยยิงธนูอะไรอย่างงี้ไม่ได้เฮ้ยช่วยหน่อย โอ้ย มันต้องให้มีลูกน้องมันมาด้วยมาถึงจะตีอย่างนี้ ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยดูเลือดเลยครับถ้าเราได้ตายตัวเราจะแดงวับวับดูดิ เฮ้ยตีดี โง่ย นี่ไง โอ้ยตายแล้ว เกิดใหม่แล้วเย่ โดนโดนมา กลับ ไหล โอ้โหห้องเร็ว เอาดิ เฮ้ยอย่าให้มันฆ่าพวกเดียวกันเองไปเอ้ย เอ้ยอย่าโอ้ย นี่ครับ เอ้ยเอ้ย ฮู้ เย่เย่เย่ น่ารักเย่เย่ ต้องให้มันตียาวครับ ไม่ใช่ท่านี้ตียาวๆอยู่วะ มาช่วยแล้วเย่ไป เอาดิ ไม่ใช่ท่านี้ตียาวๆมา นั่นแหละมันตียาวเนี่ยเสร็จอันนี้เลย นี่แน่ อ้าวเฮ้ยอะไรวะ ไม่ทันนะไม่ทัน แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทืบอ่ะเฮ้ย มาช่วยมันช่วยมันเร็ว เร็วดีตียาวดีคนดูเขาเบื่อไหมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เฮ้ย จังหวะนี้นะครับ โอกาสทองมีหนเดียวในรอบ4 ปี ไม่ใช่แล้ว โอเค เทศบาล วัด นะครับ
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
ลูก ของ อ้าว ดาบหัก นี่ครับ ฉากสำคัญในตำนานที่ตัด นิ้วแล้วแหวนมันหลุดมานะครับ แหวน <laughs> หลุดทีระเบิดเลย โอ้โอ้หลบหลบไอ้เชี่ย
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated.
people ฟีดอะไรวะ
The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
โอ้ ให้ทำลาย evil ตลอดไป อ๋อจำฉากนี้ได้นะครับ ที่มันให้เอาไปอะไรวะ เอาแหวนไปโยนภูเขาไฟอะครับ อ้าว แล้วไม่มีตัวป้องกัน อันนี้คือจุดเซฟนะครับ จากที่ผมลองเล่นคร่าวๆมา ยังมาอีกอ่ะ อะไร โอ๊ย นี่แน่ นี่ไง อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้อุ้ยดาบละหักไปครับ แม่งอย่างเท่ เอาโอ๊ย พูดว่าเท่อยู่กระโดดลงลาวาโง่ๆเลย เห็นไหมครับ ไอ้สีน้ำเงินนี่คือจะได้แต้มอันละพันนะ สีทองนี่อันละร้อยมั้ง ไอ้สีเงินได้อันละ10มั้ง ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ กระโดดยังไงอะเจอะโอเค มาละ Head to attack attack เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ให้ attack อันนี้ yeah ก็อ่ะ กดผิดครับ ตก J ฮะ ใครคิดว่า J กระโดด โอ้ย อ๋อ เอ้ย มานี่ดิ รอให้แม่งมาโดนครับ โดนดิวะ ปล่อยมาดิ อ้าว ปล่อยอันนู้นเฉย อ้าว เราตายเบย มาดิ มาดิ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ดิ เออ <laughs> มาดิ มาดิ ได้จึงมาดิ ไฟมันเลยดีกว่า เอ้ย จะปล่อยอะไรเยอะแยะฮะ ร้อนมากอะเฮ้ย ไอ้พวกเห็นไหมครับ เป้าข้างบนอาจจะเป็นพวก free play ครับ เพราะเกมนี้มันเน้น free play โอเค เราก็ต้องกระโดด เรากระโดด ไป ช้าว่ะ เฮ้ย เออ มันนอกกฎ เออ ไปครับ ว้า อะไร อะไร เอาวะล่ะ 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 ตรงนี้ก็ต้องอ๋อโอเคครับรู้แล้วอันนี้หนีมันเลยดีกว่าขึ้นหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วกดตัวยูอ๋อเราต้องใช้ไอ้นี่ครับบางครั้ง มันไม่ไอ้นี่ไม่มี skill ไอ้นี่มีครับไอ้นี่มี skill ปลูกพืชป่ะอ๋อไอ้นี่มี skill กระโดดสูงครับ กระโดดสูงก็ให้ดันไอ้นี่ลงไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วกด เอาเร็วดิแล้วกดตัว U ครับแล้วให้ไอ้นี่กระโดดข้ามไป เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นให้ไอ้นี่ทำลายได้ได้ไง เฮ้ยเสียเงิน แล้วใช่ครับเสียเงินได้อันละพันนะครับเสียเงิน ทะลุทะลวง ต้องกระโดดอย่างระมัดระวังนะครับ เหมือนล่ะรอดตายอ่ะ เอ๊ะเหมือนเห็นลาวาไหล โอเคไปกันเลย เฮ้ย อะไรจะเอาอะไรนักหนาวะ คนละ นี่จุด save นะอ้าว มาจุด save ฉัน ทุบไม่ save จุด save หลับไป ทำลาย ทำลายแม่ง ด่านนี้มี5อันนะเพิ่งทำลายไปได้2อะไร อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ แม่งเอ้ยอะไรกันนะ เอาละเอาละไปครับถึงด้านหน้า <laughs> ทำไมไม่เข้าใจไม่โยนแหวนจากตรงนี้ไปเลยวะ ถ้าเราจำไม่ผิดไอ้นี่ก็จะลงอำนาจในแหวนนะครับโอ้ยเอาเงินไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยลงอำนาจในแหวนอำนาจ เอ๊ะอ๋อนี่ไง ให้โยนแหวนทิ้งครับ ใช่โยนลงมาในไฟเลย ทำลายมัน ไม่ อ้าวอุตส่าห์เหนื่อยมา ฮิสิดวงฮิสิ ดวง
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own.
เอาแหวนห้อยคอไว้ เลย อ้าว แล้วก็ตายง่ายๆ โอ้ยยังไม่ตายครับยังไม่ตายปุ๊บ ใส่แหวนแล้วหายตัวได้
It betrayed Isildur to his death.
<laughs> โดนทุกลัด โดนได้ไงวะหายตัวเยอะแหละ หลับครับ
And some things
แล้วก็ แหวนก็ได้
that should not have been forgotten were lost.
หล่นไปในแม่น้ำ
For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge.
แล้วก็ ลอยไป กลายเป็นปลาบูทองแล้วก็มีคนเก็บไปถุยละ
Until
มันต้องเป็นไอ้นี่อะไรวะ เป็นโมโมทาโร่ถุยแล้วอีกครับไม่ใช่ผิดเรื่อง ไอ้นี่ครับ ไอ้
the ring came to the creature Gollum,
อะไรวะ ของรักของข้าครับชื่ออะไรวะ
who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains.
จำไม่ได้ <laughs> นี่ไง
For 500 years it poisoned his mind.
จำได้ไหมครับ ไอ้ตัวนี้ เอ๊ะปลาเฮ้ เอ๊ะอะไร <coughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
But something happened then the ring did not intend.
แมน แมนหายแล้วก็ตกบนโลก
It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
มันจะฟุกไปไหน
What's this?
มันคืออะไร
A hobbit,
ฮอบบิท
Bilbo Baggins of the Shire.
ใช่
A ring.
เดอรี่ นี่ยังตอนเด็กอยู่นะครับ Lost <laughs> โอเค ก็ level complete แล้ว Unlock พี่สีดวง <laughs> ไม่ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ New to buy Unlock Unlock เอาใครเล่น Team Fortress ตอนนี้ Jason Man ใครวะ ได้เงินเท่าไหร่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ยะ เกือบ100อ่ะ เป็นไงล่ะ สุดยอด โอเค เยี่ยม แล้วเรากบเก็บครบ10เราจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ไอ้ที่เมื่อกี้ ก็จะอาจจะเป็นยานบินเลย โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน mission 2 สวัสดีครับ